สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสายยนต์มาสูงเนิน หรือครูตุ๊กค่ะ ตำแหน่งผู้ช่วยครู โรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา ในวันนี้ครูตุ๊กจะสอนเรื่อง การขึ้นบันไดในระดับชั้นอนุบาลหรือเด็กเล็ก เพื่อให้ผู้ปกครอง หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ใช้เป็นแนวทางในการฝึกสอน โดยมีเด็กหญิงณภัสสรชัยพันธ์สกุล ชื่อเล่นน้องเกอเกอร์ อายุ หก ปี มีลักษณะความพิการ มองเห็นเลือนลาง บกพร่องทางสติปัญญา บกพร่องทางร่างกาย บกพร่องทางภาษาและการสื่อสาร วิธีการสอน หนึ่ง ผู้สอนนำนักเรียนยืนชิดขอบบันไดด้านขวา โดยให้ปลายเท้าของนักเรียนทั้งสองข้าง ชิดด้านหน้าของบันไดขั้นที่หนึ่ง สอง นำมือทั้งสองข้างจับราวบันไดทางด้านขวา โดยเยื้องไปด้านหน้าเล็กน้อย สาม ผู้สอนยกขาขวานักเรียนขึ้นบันไดขั้นที่หนึ่ง โดยให้ปลายเท้าของนักเรียนชิดขอบด้านในของบันได สี่ ผู้สอนดันหลังนักเรียนเล็กน้อย เพื่อให้นักเรียนดึงตนเองขึ้น และนำเท้าซ้ายของนักเรียนมาชิดเท้าขวา ห้า ขยับมือนักเรียนทั้งสองข้างไปด้านหน้าเล็กน้อย หก ยกเท้าซ้ายของนักเรียนขึ้นบันไดขั้นต่อไป โดยให้ชิดด้านในของบันได เจ็ด ดันหลังนักเรียนเล็กน้อย เพื่อให้นักเรียนดึงตนเองขึ้น และนำเท้าขวาของนักเรียนมาชิดเท้าซ้าย แปด ทำการฝึกสอนนักเรียนขึ้นบันไดโดยสลับเท้าตามขั้นตอนขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงบันไดขั้นสุดท้ายในการฝึกสอนการขึ้นบันไดในระดับชั้นอนุบาลหรือเด็กเล็ก เมื่อนักเรียนทำได้ในขั้นตอนใด ควรลดการช่วยเหลือในขั้นตอนนั้น แต่ในการฝึกสอนทุกครั้ง ผู้สอนต้องอยู่ด้านหลังของนักเรียนเสมอ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ สำหรับวันนี้ครูตุ๊ก และน้องเกอเกอร์ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ